เมื่อกี้นะลงไปซื้อของที่ตลาด แล้วก็ประโยคที่เราได้ยินบ่อยๆอ่ะ มีไหมแบบเป็นประโยคซ้ำๆเหมือนกันทุกร้านมีไหม มีใช่ไหม ประโยคที่เราได้ยินบ่อยๆอ้าวเพื่อนๆ จะถามเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้เนี่ยไปเข้าซื้อของไปในตลาดใช่ไหมแล้วเราก็ไปซื้อเครื่องแกง แล้วก็ไปซื้อ กะทิ แล้วก็ไปซื้อน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วพอเข้าไปเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีประโยคซ้ำๆเดิมๆเดิมๆคือถามว่า ถามได้นะคะ อยากได้อะไรคะ ถามได้นะคะ เกือบทุกร้านจะพูดว่าถามได้นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายเครื่องแกง ร้านขายกะทิ เอาจริงจะถามว่าอะไร คำแรกที่ได้ยินใช่ไหมเสียงแรกเลย พอได้ยินปุ๊บ ก็จะถามในใจนะ สะท้อนกลับไปว่า กินข้าวหรือยัง ไปร้านเครื่องแกงใช่ไหมก็ถามว่าถามได้นะคะ ก็จะถามว่า เครื่องแกงไหนอร่อย แล้วก็ไปร้านกะทิเขาบอกว่าถามได้นะคะ ก็จะถามว่า วันนี้กะทิสดไหมคะ ถ้าถามแบบนี้ จะโดนตบไหม <laughs> ถามเพื่อนๆค่ะ เวลาไปตลาดประโยคที่มักได้ยินบ่อยๆ คือประโยคอะไร และประโยคไหนที่รู้สึกว่า <laughs> ถามแล้วรู้สึกกวนจังเลยอ่ะ อยากรู้ บอกมาหน่อยนะ อยากรู้จริงๆเวลาไปตลาดถ้าไม่ใช่ประโยคต่างๆ เหล่านี้ เรามักได้ยินคำถามจากคนขายว่าอะไรบ้างบอกหน่อยนะคะ อยากรู้จริงๆ ไม่ได้กวน อยากรู้ บอกหน่อยนะ ถามได้นะคะ รอบหน้าถามได้นะ